เปิดโพสต์ บิ๊กเอ็มเศร้ามาก หลังโดนยุติสัญญาฟ้าผ่า สวัสดีค่ะ sis ยังคงเป็นประเด็น Talk of the Town จริงๆ กรณีที่หนุ่มบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์เคลื่อนไหวแล้ว หลังต้นสังกัดอย่างช่อง เจ็ด เอช ดี ล่อนแถลงการยกเลิกสัญญาการเป็นนักแสดงของช่อง โดยบิ๊กเอ็มรีโพสต์ดังกล่าวไปที่สตอรี่ของตัวเอง พร้อมติดอีโมติคอน บอกอารมณ์สามอย่างคือ ร้องไห้ ยกมือไหว้ และหัวใจสีขาว นอกจากนี้ยังโพสต์แถลงการดังกล่าว และแคปชั่นว่า ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา คือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตผม ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสครับ ทั้งนี้หนุ่มบิ๊กเอ็มตกเป็นประเด็นร้อนๆ เกี่ยวกับวิกฤตดราม่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทิพย์จนเจ้าตัวต้องออกมาแถลงข่าว ยอมรับผิดและขอโทษ พร้อมอ้างว่าถูกหลอกใช้ ซึ่งคาดว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ส่งผลให้ทางช่องเจ็ดยกเลิกสัญญาดังกล่าว ยังคงแซบได้อีกนะคะ sis เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ